สวัสดีครับทุกคน วันนี้ The Teller จะพาทุกคนไปดู สิ่งที่ไม่มีใครควรได้เห็น ซึ่งถูกผู้โดยสารบนเครื่องบินถ่ายภาพเอาไว้ได้ ตั้งแต่ UFO ไปจนถึงภาพถ่ายติดวิญญาณ จะแปลกและน่าสนใจขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน งูบนเครื่องบิน ถ้าหากว่าทุกคนชอบดูหนัง ก็คงจะเคยได้ยินหนังที่เกี่ยวกับงูบนเครื่องบินมาบ้าง แต่ทว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริงๆ ไม่ใช่เหตุการณ์ในหนัง ในคลิปนี้มีผู้พบเห็นงูอยู่บนเครื่องบินที่กำลังบินอยู่บนฟ้าทำให้ผู้โดยสารรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ที่เห็นงูสีเขียวเลื้อยออกมาจากช่องเก็บสัมภาระด้านบน แน่นอนว่าพวกเขารีบลุกออกจากที่นั่ง และก็ออกให้ห่างที่สุดจากงูตัวนี้ เนื่องจากยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นงูที่มีพิษหรือเปล่า โชคยังดีที่เจ้างูตัวนี้ไม่มีพิษ ซึ่งหลังจากนั้นพนักงานบนเครื่องบินก็ใช้ผ้าห่มมาจับตัวมันเอาไว้ และก็ส่งต่อมันให้กับผู้เชี่ยวชาญด้านงูที่อยู่บนเครื่องบิน หลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้แต่หวังว่าจะไม่มีงูหลุดออกมาเป็นครั้งที่สอง ใจกลางพายุ สิ่งที่ไม่อยากจะทำแน่ๆตอนที่ขับเครื่องบินก็คือการบินเข้าไปที่ใจกลางของพายุ แต่บางเรื่องก็มีข้อยกเว้น เพราะว่าเครื่องบินลำนี้ก็คือเครื่องบินไล่ล่าพายุเฮอริเคน ซึ่งก็เหมือนกับชื่อของมันที่บ่งบอกว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อไล่ตามพายุเฮอริเคน พร้อมทั้งถ่ายภาพและเก็บข้อมูลเกี่ยวกับพายุ ซึ่งจะแตกต่างกับเครื่องบินโดยสารทั่วๆไป เครื่องบินล่าพายุนั้นจะสามารถทำนายและพยากรณ์พายุเฮอริเคนได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้มันสามารถบินตัดผ่านเข้าไปที่ใจกลางของพายุได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าจะมีลมที่แรง แต่มันก็ทนต่อสภาพอากาศที่น่ากลัวของพายุเฮอริเคนได้ แน่นอนว่าบนเครื่องบินนั้น มีนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยอยู่บนเครื่องด้วย แม้ว่าพวกเขาจะมั่นใจในเครื่องบินลำนี้ แต่มันก็ยังน่ากลัวอยู่ดีที่ต้องคิดว่าคุณกำลังบินอยู่ในพายุ UFO ผู้คนนั้นมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับ UFO จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เอเลี่ยนซะทีเดียว UFO นั้นย่อมาจากวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ เช่นเดียวกับ UFO ลำนี้ที่ถูกถ่ายไว้ได้บนเครื่องบิน ที่กำลังบินอยู่เหนือทะเลอีเจียนระหว่างทางไปเอเธนส์ จู่ๆเจ้าวัตถุประหลาดนี้ก็โผล่ขึ้นมาข้างเครื่องบินทำให้ผู้โดยสารสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคมปี 2018 คลิปวิดีโอนี้ถูกโพสต์ลงบน Facebook มีหลายคนที่แห่กันเข้ามาดูคลิปทันที และก็ได้แต่คิดว่าวัตถุประหลาดที่ว่านี้แท้จริงแล้วมันคืออะไร เช่นเดียวกับผู้โดยสารบนเครื่องบิน ที่หลายคนนั้นก็ไม่สามารถบอกได้เลยว่าพวกเขาเห็นอะไรกันแน่ แต่ยังมีบางคนที่บอกว่าภาพนี้เป็นเหตุการณ์ปกติ ซึ่ง UFO สีเทานี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่ UFO แต่มันเป็นปีกของเครื่องบินอีกลำเท่านั้น แต่ทว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า เครื่องบินสองลำนั้นสามารถบินข้างกันได้แบบนี้เลยเหรอ ถ้ามีใครรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ช่วยคอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างได้เลยครับ สนามบินภูเก็ต นี่คือคลิปหลอนที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยของเรานี่เอง ซึ่งมันคือคลิปวิดีโอหนึ่งที่มีความยาว 31 วินาที เป็นภาพเหตุการณ์ที่สนามบินภูเก็ต โดยข้อความประกอบคลิประบุว่า นี่คือผีสึนามิที่สนามบินภูเก็ต งวงช้างไม่ได้ต่อจากเครื่องบิน แต่มีคนเดินเข้าอาคารเต็มไปหมด และยังมีตัวหนังสือในคลิปด้วย ที่เขียนเอาไว้ว่า PG 873 จอดงวง D206 นะครับ งวงนี้ผีหลอก มีคนเดินออกมาตลอดทั้งๆที่ไม่มีเครื่องจอด ซึ่งถ้าเรามาดูคลิปให้ดีๆแล้ว มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ทำไมถึงมีคนเดินออกมาตามทางเดิน ทั้งๆที่ไม่มีเครื่องบินอยู่ตรงนั้นเลย หรือว่าผีสางวิญญาณก็อยากจะมีวันพักผ่อนและออกไปเที่ยวเหมือนกัน ก็เลยนั่งเครื่องบินล่องหนมาแบบนี้ แต่ความจริงแล้ว เรื่องราวในคลิปนี้ก็ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด ความจริงข้อแรกก็คือ คลิปนี้ไม่ได้ถูกถ่ายที่สนามบินภูเก็ต แต่เป็นที่เกาะสมุยทำให้เรามั่นใจแล้วว่า นี่ไม่ใช่ผีสึนามิภูเก็ต นั่นก็หมายความว่ามันเป็นผีของเกาะสมุย แต่เรื่องนี้ก็มีคนมาโต้แย้งและบอกว่าคลิปดังกล่าวเกิดจากมุมกล้องที่คนถ่ายตั้งใจจะให้คนดูเห็นแบบนั้นเท่านั้นเอง นอกจากนี้ยังมีผู้ที่เป็นสจวตมาบอกว่านี่เป็น flight ของเราเอง กัปตันเราถ่ายเอง และกัปตันก็บอกว่ามันเป็นภาพสะท้อนจากกระจกอีกด้านเฉยๆเครื่องยนต์ระเบิด ลองจินตนาการภาพดูนะครับว่า คุณอยู่บนเครื่องบิน และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่คุณได้นั่งเครื่องบินซะด้วย แถมยังโชคดีได้นั่งที่ติดหน้าต่างอีก แต่ในตอนที่คุณพยายามถ่ายรูปเอาไปลง IG แทนที่จะเห็นวิวก้อนเมฆสวยๆ แต่คุณกลับเห็นเครื่องยนต์ข้างๆคุณ มีไฟลุกโชนอยู่ ไม่ว่าใครก็คงตกใจกับเหตุการณ์แบบนี้แน่นอน ซึ่งเหตุการณ์เครื่องยนต์ระเบิดนี้เกิดขึ้นในเครื่องบิน Boeing 777 ของ United Airlines อย่างที่ทุกคนได้เห็น เครื่องยนต์นั้นได้ระเบิดออกมา และก็ทำให้เศษซากต่างๆ ตกลงมาบนผืน โชคดีที่เครื่องบินนั้นลงจอดได้อย่างปลอดภัย ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ระบุว่า เป็นไปได้ว่าใบพัดในเครื่องยนต์นั้นได้หักลง ส่งผลให้เครื่องยนต์เสียหายร้ายแรง และก็มีไฟลุกอย่างในคลิป ซึ่งน่าจะเป็นคลิปที่เหมือนกับฝันร้ายของคนที่กลัวการขึ้นเครื่องบินเลย นกนั่งเครื่องบิน ทุกคนนั้นรู้อยู่แล้วว่าสัตว์ปีกสามารถบินได้ แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่ามันบินได้ด้วย2วิธี วิธีแรกบินด้วยปีกของตัวมันเอง ส่วนวิธีที่2ก็คือการนั่งเครื่องบิน เจ้าของภาพนี้นั้นบอกว่านกที่กำลังนั่งเครื่องบินนี้กำลังเดินทางไปที่เจดะซาอุดิอาระเบีย แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านกพวกนี้ไม่ใช่นกตาสีตาสา แต่เป็นนกที่มีพาสปอร์ตเป็นของตัวเองทำเอาผมอยากรู้เลยนะครับว่านกพวกนี้เป็นนกของใคร ยามกะดึก นี่เป็นคลิปที่ยามกะดึกถ่ายเอาไว้ในขณะที่เขากำลังตรวจสอบเครื่องบินอยู่ โดยปกติแล้วเขาไม่จำเป็นต้องขึ้นมาตรวจสอบเครื่องบินในตอนกลางคืนแบบนี้ แต่เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังมาจากเครื่องบินทำให้เขาต้องขึ้นมาตรวจสอบดูว่าไม่มีผู้บุกรุกหรือคนที่จะมาทำความเสียหายให้กับเครื่องบิน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะได้เผชิญหน้ากับผู้บุกรุก แต่ว่าเขาก็ทำอะไรกับมันไม่ได้เลย เพราะดูเหมือนกับว่าผู้บุกรุกนั้นจะไม่ใช่คน เพื่อนๆลองดูคลิปนี้แล้วบอกผมหน่อยสิครับว่าเจ้าสิ่งที่โผล่ออกมานั้นมันคืออะไร สัตว์ประหลาดลอยฟ้า มีหลายกรณีที่ผู้โดยสารบนเครื่องบินสามารถถ่าย UFO หรือวัตถุไม่ทราบชนิดอยู่บนท้องฟ้าได้ แน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถถ่ายภาพที่ชัดเจนได้เลย ภาพส่วนใหญ่มักจะเป็นภาพที่ขมุกขมัว เหมือนกับเอาเครื่องคิดเลขถ่าย บางภาพก็เบลอจนดูไม่เหมือนกับกล้องสมัยนี้เลย แต่ก็ยังมีบางภาพที่ดูชัดขึ้นมาหน่อย อย่างเช่นภาพนี้ แต่ถ้าสังเกตให้ดีๆแล้ว รูปนี้มันเป็นภาพตัดต่อชัดๆเลย แถมยังตัดต่อไม่เนียนซะด้วย ซึ่งถ้ามีใครที่คิดว่านี่เป็นภาพของจริง ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้น และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์บนเครื่องบินที่ไม่ควรมีใครได้เห็น ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ